บ้านเฮาให้โชค สวัสดี FC สุผู้สุคนครับผม ก็สิมาตามแนวทางรัฐบาลไทยเลขไทยของคนป่ากันเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่สอง งวดแรกก็บ่เข้าหลุดแล้วพี่น้องเพิ่นว่าขอแก้มือแหน่ว่าซั่น เพิ่นว่าขอแก้มือแหน่ บัดเพิ่นอยู่นำเพิ่นนั่นบัดเข้ามาสี่งวดห้างวด บัดพอปล่อยให้พี่น้องเฮาเบิ่งบัดบ่เข้าว่าซั่นเฮ็ดขายขี้หน้าเนี่ย เพิ่นว่า บัดอยู่นำเพิ่นบัดเข้าสี่งวดห้างวด เพิ่นว่าคันแม่น งวดนี้งวดที่สองนี่บ่เข้านี่ก็เพิ่นก็สิหยุดบ่ให้เด้อพี่น้อง มันเป็นจั่งใดว่าซั่น บัดอยู่นำเพิ่นบัดเข้าดีสี่งวดห้างวด เอามาเบิ่งกันพี่น้องคนป่า มันเป็นจั่งใดเพิ่นว่า บัดอยู่นำเพิ่นคือมาเข้าดีแท้ บัดอยู่นำเพิ่นบัดเข้าสี่งวดห้างวดเนาะพี่น้องบัดมาฮอดเฮาบัดเปิ้นไปทางใหม่ฮอดบ่ใกล้จักโต เพิ่นว่าขอแก้มือคันบ่เข้านี่ ก็สิบ่ให้ วิ่งบน วิ่งบน7บ่เข้าหมู่เลยตัวนี้ จั่งใดยังว่าบ่เข้าหมู่ คือจั่งว่าเลข8558คือมาแฮงแต่ลอตเตอรี่ ว่าสิซื้อนำเขาเจ้าแหน่ก็ได้ลอตเตอรี่ก็บ่มีขาย บนเพิ่นให้7เด้อพี่น้องเด้อ ให้7 74 75พี่น้องกลับตัวนำเด้อ เลขสองคู่สองหางนี่ แต่ก็มีเลขสามตัวอยู่พี่น้องคู่หนึ่ง เลขสามตัวของเพิ่น มีอยู่คู่หนึ่ง 875 คู่หนึ่งพี่น้อง เลขสองตัวมีตัวเน้นนะพี่น้องสองคู่สองหางหนึ่ง ถ้าพี่น้องมัก58เฮาก็จัดเอาเนาะพี่น้องเนาะ58 85หรือว่า87 78นี่เฮาก็ตัดเฮาก็ซอยได้ที่แน่นี่85นี่ว่าดังคัก หาใส่บ่ได้ลอตเตอรี่ก็ได้ วิ่งล่างหนึ่ง พี่น้องมักบ่ หลักหนึ่ง หนึ่ง สิหนึ่งหยังพี่น้องสิมาบ่วัดแม่12 16 18พี่น้องบ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็หามาใส่7กับ1ได้เด้อ7กับ1หรือว่า1กับ7นี่ บ่มีตัวเน้นเด้อพี่น้องเลขสองคู่หนึ่ง ให้16 18ไปสิมา12วันแม่ซะล่ะ เอาพี่น้องเฮา แคปหน้าจอเอาเลขบ่หลายคู่หลายหางดอก นี่ละสุดแย่มือ บนวิ่ง7 7 4 7 5เพิ่นบ่เน้นให้เลขสองคู่หนึ่ง อย่าลืมกลับตัวนำเด้อพี่น้อง เลขสามตัวก็หางเดียว875ล่างวิ่ง1 16 18นี่ บ่มีตัวเน้นคือกันล่างก็อย่าลืมกลับตัวนำ61 16 81 18นี่ บ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็หามาใส่1ได้ หาเนี่ยใส่7ใส่1ได้เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา มักชอบตัวใดก็หาลอตเตอรี่กันบ่มักเฮาก็ผ่าน อ่ะขอบคุณคนป่าหลายๆครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ้านเฮาให้โชคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม